หน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทยและสมาคมผู้ค้าอัญมณีและเครื่องประดับเป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรมกาแฟยามเช้า มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีร่วมกับชุมชนแก่งหางแมวจัดอบรมการกำจัดขยะด้วยเทคโนโลยี เอ็ม บี ที ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในข่าว My News สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าว My News ประจำวันพุธที่ สิบเก้า เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ทุกเรื่องที่คุณต้องรู้ ทุกเรื่องที่คุณต้องฟัง ข่าวสารเมืองจันทร์ในรอบหนึ่งวันเกิดอะไรขึ้นบ้าง วันนี้อยู่กับกระผมอภิวัฒน์ทิวคู่ รับหน้าที่นำข่าวรอบวันของทางจังหวัดจันทบุรีมาบอกต่อกับพี่น้องประชาชนชาวจันทบุรีนะครับ รับทราบข้อมูลข่าวสารจากทั่วทั้งประเทศไทยกันนะครับวันนี้นะครับหลากหลายข่าวสารของจังหวัดจันทบุรีเราเริ่มต้นที่ข่าวแรกนะครับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทยและสมาคมผู้ค้าอัญมณีและเครื่องประดับจังหวัดจันทบุรีเป็นเจ้าภาพในการจัดกิจกรรมกาแฟยามเช้าเพื่อกระชับสัมพันธไมตรีครับ วันนี้นะครับที่ห้องแกรบำรุงโรงแรมนิวเทเวอร์รอดครับนายวิทุรัตน์ศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำส่วนราชการข้าราชการทหารตำรวจผู้แทนหน่วยงานรัฐวิสาหกิจผู้แทนสมาคมองค์กรผู้ประกอบการภาคเอกชนร่วมกิจกรรมกาแฟยามเช้าที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทยและสมาคมผู้ค้าอัญมณีและเครื่องประดับจังหวัดจันทบุรีเป็นเจ้าภาพเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ในการบริหารและพัฒนาจังหวัดจันทบุรีให้สอดคล้องกับความต้องการและเหตุการณ์นโยบายของรัฐบาลในรูปแบบเรียบง่ายไม่เป็นทางการนะครับโดยนายวิทุรัตน์ศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำส่วนราชการข้าราชการผู้แทนหน่วยงานรัฐวิสาหกิจผู้แทนสมาคมองค์กรผู้ประกอบการภาคเอกชนร่วมกิจกรรมท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นกันเองและสนุกสนานพร้อมทั้งมีการมอบรางวัลแก่ผู้โชคดีที่มาร่วมงานเป็นพลอยอัญมณีและเครื่องประดับซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนี้นะครับมีการจัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือนสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนของหน่วยงานต่างๆในจังหวัดจันทบุรีเพื่อร่วมกันเป็นเจ้าภาพกระชับสัมพันธไมตรีแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็นปัญหาในการที่จะพัฒนาจังหวัดจันทบุรีอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับซึ่งการจัดครั้งต่อไปหน่วยงานในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติในจังหวัดจันทบุรีจะร่วมกันเป็นเจ้าภาพครับ ท่านผู้ชมครับสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาจังหวัดจันทบุรีเขตที่สองนะครับได้มีการจัดการฝึกอบรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติดและค่ายทักษะชีวิตปลุกพลังคิดพิชิตปัญหาครับ ที่ค่ายลูกเสือเฉลิมพระเกียรติวัดคมบางอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตสองจัดการฝึกอบรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติดและค่ายทักษะชีวิตปลุกพลังคิดพิชิตปัญหาได้รับเกียรติจากนายบุญช่วยน้อยสันเทียรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในการอบรมให้กับลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนขยายโอกาสจำนวน ยี่สิบห้า โรงเรียนทั้งสิ้น สามร้อย คนสืบเนื่องมาจากรัฐบาลนะครับได้มีการกำหนดให้ปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติและมอบหมายให้กระทรวงศึกษาธิการดำเนินการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดในโรงเรียนเป็นการป้องกันเด็กและเยาวชนไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดได้มีการเรียนรู้โทษและพิษภัยของยาเสพติดพัฒนาทักษะชีวิตรู้จักหลีกเลี่ยงและปฏิเสธพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์สมบูรณ์ทั้งร่างกายจิตใจมีคุณธรรมจริยธรรมและสามารถอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจัดฝึกอบรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติดและค่ายทักษะชีวิตให้กับลูกเสือเนตรนารีโดยใช้กระบวนการทางลูกเสือและกิจกรรมค่ายทักษะชีวิตมุ่งพัฒนาให้เยาวชนเป็นพลเมืองดีมีคุณภาพเห็นคุณค่าของตัวเองและผู้อื่นมีทักษะชีวิตสามารถป้องกันตนเองให้ห่างไกลยาเสพติดภัยสังคมและมีชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขครับ เรามาที่ข่าวของนักการทูตที่เพิ่งจะจบการศึกษาใหม่นะครับได้มีการเดินทางเข้าศึกษาข้อมูลนะครับทางด้านเศรษฐกิจวิถีชีวิตและการท่องเที่ยวในจังหวัดจันทบุรีครับ วันนี้นะครับที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะครับนายวิทุรัตน์ศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับข้าราชการนักการทูตบรรจุใหม่ของกระทรวงการต่างประเทศจำนวน สามสิบเจ็ด คนที่เข้าอบรมหลักสูตรนักการทูตกระทรวงการต่างประเทศซึ่งเดินทางเข้ามาศึกษาภูมิประเทศจังหวัดชายแดนโดยมีนางสาวชมัยพรตันติเวชผู้อำนวยการหลักสูตรนักการทูตแรกเข้ากระทรวงการต่างประเทศเป็นหัวหน้าคณะนะครับก็ลงพื้นที่มาเพื่อรับทราบข้อมูลปัญหานะครับแล้วก็ดูในเรื่องของการบริหารส่วนภูมิภาคและยุทธศาสตร์ของจังหวัดจันทบุรีการดำเนินการสัมพันธไมตรีนะครับกับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งทั้งนี้เนี่ยกระทรวงการต่างประเทศได้มีการนักนำนักการทูตบรรจุใหม่เข้าศึกษาดูงานที่จังหวัดจันทบุรีเพราะว่าจังหวัดจันทบุรีนะครับเป็นจังหวัดที่น้อมนำแนวทางโครงการพระราชดำริในการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ธุรกิจผลไม้แปรรูปส่งออกสร้างงานสร้างอาชีพเป็นจังหวัดที่มีเทคโนโลยีด้านการเพิ่มมูลค่าสินค้าโดยภูมิปัญญาของชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปพลอยอัญมณีนะครับแล้วก็เครื่องประดับเป็นจังหวัดที่มีสถิติอาชญากรรมต่ำเป็นเมืองนะครับที่มีชาวต่างชาติเข้ามาอาศัยอยู่และประกอบธุรกิจที่หลากหลายรวมทั้งเป็นเมืองแห่งความสุขซึ่งหลังจากที่ศึกษาดูงานแล้วเสร็จนะครับนักการทูตบรรจุใหม่ก็จะเริ่มปฏิบัติราชการที่กรมการกงสุลเป็นระยะเวลา ห้า ปี หลังจากนั้นนะครับก็จะมีการแยกย้ายไปอยู่ในต่างประเทศ ซึ่งก็จะนำข้อมูลของจังหวัดจันทบุรีไปประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้รับทราบต่อไปครับ ท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้นะครับคือข่าว My News ของเราประจำช่วงแรกครับรอพักกันสักครู่เดียวดีกว่านะฮะช่วงหน้ากลับมายังมีอีกหลายข่าวที่น่าสนใจรอท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ครับ
ถ้าคุณค้าขายหรือทำงานออฟฟิศ เป็นนักธุรกิจ เป็นนักกีฬา เป็นพยาบาล หรือเป็นดารา ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไร แค่เสียภาษีเงินได้ คุณก็มีสิทธิ์บริจาคเงินให้พรรคการเมือง โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม เพียงแสดงเจตนาในแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา คุณก็ได้เป็นส่วนหนึ่ง ที่จะช่วยพัฒนาพรรคการเมือง กองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมือง
ผมมองว่าการมาของมาเรียมเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของการที่เราจะเป็นความหวังของพยูนตัวอื่นที่จะมีชีวิตอยู่รอดต่อไป มาเรียมก็เป็นลูกพยูนที่อยู่ๆวันหนึ่งก็พบว่ามีลูกพยูนเข้ามาอยู่ใกล้กับเรือจังหวัดกระบี่ เราก็เจ้าที่กับตัวกลุ่มชาวบ้านที่พบมาเรียมก็พยายามที่จะช่วยเหลือออกไปสู่ทะเล ปล่อยเขาออกไปสองครั้งทั้งสองครั้งเขากลับมาเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ลักษณะที่เนี่ยมันบ่งบอกว่าเขาไม่สามารถที่หาแม่ของเขาที่อยู่พลัดหลงมาได้ สิ่งที่เรามองมันก็มีสามสามทางทางแรกก็คือว่าโดยปกติเนี่ยลูกพยูนซึ่งซึ่งขาดแม่เนี่ยเขาในธรรมชาติไม่สามารถที่จะอยู่ได้ตามธรรมชาติฉะนั้นตรงเนี้ยก็ต้องเอามาเลี้ยงในบ่อเลี้ยงแต่ว่าเราไม่อยากจะเห็นเขามีชีวิตอยู่ทั้งชีวิตอยู่ในบ่อเลี้ยงในที่คุมขังตลอดนั้นเราเลยเลือกใช้แนวทางที่จะดูแลเขาในที่เป็นแหล่งหากินของพยูนตามตามธรรมชาติเกาะลิบงก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นแหล่งของพยูนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เราเชื่อว่าเราคิดว่าพยูนเมื่อเจริญเติบโตขึ้นเขาก็จะมีปฏิสัมพันธ์กับตัวอื่นในกลุ่มได้ นะครับก็เป็นที่มาที่เรามีการย้ายพยูนมาเรียมมาอยู่ที่จังหวัดตรัง เราพบว่าน้องมาเรียมนี้ก็สามารถที่จะเริ่มกินหญ้าทะเลได้บ้างแล้วแต่ด้วยวัยขนาดนี้ซึ่งเราคาดว่าน่าจะมีอายุอยู่ประมาณหกเดือนถึงไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยเขายังมีความต้องการนมจนกระทั่งหนึ่งปีครึ่งหรือมีความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร เขาถึงจะเริ่มแยกตัวออกจากแม่จากแม่ตามตามธรรมชาติเราก็จะมีการเอาเรือคายักเนี่ยลงเป็นเชิงสัญลักษณ์ว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องกินอาหารกินนมแล้ว นะครับก็จะมีการเตรียมนมสำหรับสูตรนมเนี่ยเราก็ได้ มีการ ปรึกษาจากทางทีมจากประเทศญี่ปุ่นนะครับที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการ เลี้ยงลูกพยูนขนาดเล็กนี้มาก่อน ปริมาณนมตอนนี้ เขายังกินได้อยู่แค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆแล้วเขาควรจะต้องมี ปริมาณของนมหรือความต้องการของของพลังงานเนี่ยยังสูงกว่านี้ แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็พยายามให้เขาเรียนรู้เรื่องของการที่เขาจะต้องกินหญ้าทะเลด้วยตัวเองนะครับ สิ่งที่ค่อนข้างจะเป็นกังวลก็คือเรื่องของภัยคุกคามที่เราพบปัจจุบันตรงนี้ในพื้นที่ตรงนี้ครับก็เลย มีการร่วมมือกับตัวชุมชนในพื้นที่ในการขอความร่วมมือทาง เขตห้ามล่าเองก็มีการประกาศเป็นเขตพื้นที่ที่จะ ใช้ในการดูแลเลี้ยงดู และก็ฟื้นฟูมาเรียมให้เจริญเติบโตได้ มาเรียมก็ทำหน้าที่เป็นเสมือนทูตของพยูนทั้งประเทศทั้งโลก ที่นำมาให้เราให้เห็นถึงความน่ารัก แล้วก็นำไปสู่เรื่องของ ความใส่ใจความตระหนักในเรื่องของการอนุรักษ์พยูนทั้งหมด
ท่านผู้ชมครับเรากลับมาสู่ช่วงที่สองของข่าว My News นะครับเราไปที่ข่าวของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจังหวัดจันทบุรีนะครับได้มีการร่วมกับชุมชนแก่งหางแมวจัดอบรมการกำจัดขยะด้วยเทคโนโลยี เอ็ม บี ที ครับ ลานกิจกรรมองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งหางแมวสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจัดโครงการพัฒนาศักยภาพชุมชนตามความต้องการของท้องถิ่นในหัวข้อการกำจัดขยะด้วยเทคโนโลยี เอ็ม บี ที โดยโครงการก่อสร้างระบบการจัดการขยะเพื่อผลิตเชื้อเพลิง อาร์ ดี เอฟ และปุ๋ยอินทรีย์ได้รับเกียรตินะครับจากนายวันชัยแสงสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งหางแมวรวมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ว่าที่ร้อยตรีวยากรอุดมโพธรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีเป็นประธานเปิดโครงการและอาจารย์สุทธินันท์โสตวิถีผู้อำนวยการสำนักบริหารวิชาการเป็นผู้กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมโครงการนะครับซึ่งโครงการดังกล่าวนี้นะครับจัดขึ้นตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นโดยมีการสำรวจศักยภาพปัญหาความต้องการการรับผิดชอบการบริการวิชาการของชุมชนในพื้นที่เป้าหมายเพื่อพัฒนาแผนบริการวิชาการให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านการบริหารวิชาการประกอบกับนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลที่ให้ความสำคัญในการบริหารจัดการขยะที่ให้ทุกภาคส่วนสามารถแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยตามรถแมพสามขั้นตอนได้แก่การแก้ปัญหาขยะเก่าขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นใหม่การวางระเบียบมาตรการรองรับการบริหารจัดการขยะมูลฝอยและของเสียที่เป็นอันตรายการสร้างวินัยของคนในชาติรวมถึงการส่งเสริมให้เกิดการคัดแยกขยะนะครับซึ่งทั้งนี้นะครับสำนักบริหารวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีได้มีการจัดโครงการนี้ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจถึงประโยชน์ของการจัดการขยะมูลฝอยในชุมชนรวมทั้งสร้างจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่โดยมุ่งหวังให้ผู้เข้ารับการอบรมสามารถนำความรู้ของการจัดการขยะและการคัดแยกขยะนำกลับมาใช้ใหม่ซึ่งออกเป็นสามรุ่นในการอบรมนะครับสามวันด้วยกันระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ มิถุนายนนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์ชัยวัฒน์จอมทองจากคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีเป็นวิทยากรครับ เรามาที่ข่าวของการศึกษาดูงานนะครับเทศบาลเมืองจันทบุรีให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลนครรังสิตจังหวัดปทุมธานีครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ นางสุการดาสุทธิพัฒนากุลนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีพร้อมด้วยนายวรวิทย์ภูลสวัสดิ์นางตุลาอุณพงษ์ถาวรรองนายกเทศมนตรีเลขานุการนายกเทศมนตรีปลัดเทศบาลและผู้อำนวยการสำนักงานกองให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลนครรังสิตจังหวัดปทุมธานีณศาลาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชั้นล่างนะครับซึ่งเทศบาลนครรังสิตได้มีการจัดทำโครงการฝึกอบรมและศึกษาดูงานให้แก่คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลนะครับซึ่งก็นำคณะดูงานเนี่ยกว่าหนึ่งร้อยคนเข้าศึกษาดูงานด้านการบริหารจัดการที่ดีด้านธรรมาภิบาลโดยมีนายพานุรัตน์เมืองมุงคุณผู้อำนวยการสวัสดิการสังคมเป็นวิทยากรบรรยายสรุปให้กับคณะศึกษาดูงานสามารถนำความรู้ที่ได้รับนะครับจากการศึกษาดูงานในครั้งนี้มาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในพื้นที่ของตัวเองต่อไปครับ ท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้นะครับคือข่าวไมนิวของเราประจำวันนี้นะครับก่อนจากลาไปผมมีข่าวฝากพยากรณ์อากาศกันนะครับ หนึ่งถึงสอง วันนี้จังหวัดจันทบุรีและภาคตะวันออกบ้านเรานั้นอากาศจะเป็นอย่างไรรับชมไปพร้อมๆผมดีกว่าครับ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักบางส่วนนะครับบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางนะครับมีปริมาณฝนลดลงในระยะนี้แล้วนะครับทะเลอันดามันตอนบนนะครับคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรชาวเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยในระยะนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้นะครับเพราะว่าเรือเล็กเนี่ยควรงดออกจากฝั่งเลยนะครับเพราะว่าคลื่นค่อนข้างสูงร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมานะครับตอนบนของภาคเหนือและประเทศลาวนะครับแล้วก็ประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคไทยอากาศเช่นนี้นะครับทำให้ประเทศไทยของเรานั้นมีฝนตกตกต่อมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณทะเลอันดามันนะครับภาคตะวันออกบ้านเรานะครับมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีและก็ตราดนะครับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรครับ ท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้นะครับคือข่าว My News ของเราประจำวันนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมข่าวของเรามาตั้งแต่ต้นจนจบรายการวันนี้กระผมอภิวัฒน์ทิวคู่พร้อมด้วยทีมงานข่าว My News ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกับเราได้ใหม่นะฮะพรุ่งนี้เวลาเดิม ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีสวัสดีครับ
แฮปปี้สุดคุ้มแค่ติด My Cable วันนี้ลุ้นรับโชคทุกเดือน รางวัลเงินสด ห้าร้อย บาท สิบ รางวัล รางวัลเงินสด สามร้อย บาท สิบ รางวัล และรางวัลดูฟรี หนึ่ง เดือน สิบ รางวัล จับรางวัล หก กรกฎาคมนี้ พร้อมลุ้นรับรางวัลใหญ่สิ้นปี กติกาง่ายๆ แค่เป็นสมาชิก My Cable ที วี และต้องชำระบิลตรงตามงวดปัจจุบัน และยังเป็นสมาชิกอยู่ เพียงเท่านี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลทุกเดือน ติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ สาม เก้า สาม สอง สาม สี่ ศูนย์ หก หรือแฟนเพจ Facebook My Cable ที วี จันทบุรี
ลดเร็วเท่ากับลดตายความดีที่คุณทำได้ ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการบูรณาการประสานงานกรณีกู้ชีพฉุกเฉินสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ถ้าจะไปก็ไปด้วยกันนะ ไปคนเดียวไม่เอาอะขอทำตัวติดกับเธอ ขอฉันไปด้วยคนถ้าจะทำก็ทำด้วยกันนะ ทำอะไรก็ยอมอะฉันรับรองไม่ขัดใจ ขอรับรองกับเธอว่าไม่บ่นนะ เพราะฉะนั้นจะยอมตลอดและฉันจะยอมตลอดไป ไม่มีวันจะขัดใจ ขอเรื่องเดียวว่าเธอนั้นต้องรับประกัน ว่าจะไม่ทิ้งกันไป ถ้าจะไปก็ไปด้วยกันนะ ไปคนเดียวไม่เอาอะขอทำตัวติดกับเธอ ขอฉันไปด้วยคนถ้าจะทำก็ทำด้วยกันนะ ทำอะไรก็ยอมอะฉันรับรองไม่ขัดใจ ขอรับรองกับเธอว่าไม่บ่นนะ
มาวิ่งไปสู่สุขภาพที่ดีด้วยกันทั่วประเทศ
กับโครงการหมอชวนวิ่ง
ตั้งแต่สิงหาคมนี้เป็นต้นไปแล้วเจอกันนะครับ